ขอความเจริญในธรรมจะมีญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าองค์แห่งเพลิงห้าประการ องค์แห่งเพลิงเพลิงก็คือไฟนั่นเอง ทีนี้ในทางพระพุทธศาสนาท่านก็เปรียบไฟ มาอยู่กับการประพฤติปฏิบัติหรือว่าการแผดเผากิเลสในใจของ สัตว์โลกนั่นเอง ในองค์แห่งเพลิงห้าประการในประการแรกก็คือ ท่านกล่าวเอาไว้ว่าธรรมดาว่าเพลิง อาจจะเผา ทึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น หญ้าแห้ง ของแห้ง ให้ไหม้ไปได้ ฉันใด พระโยคาวจร ก็พึงเผา ซึ่งกิเลสที่ มีอยู่ในภายในและภายนอก เป็น อิทธาลมและก็ อนิถาลม ด้วยเพลิงคือ เมตตา ฉะนั้น ในประการที่สอง เตโช เพลิงนี้ นิทโย อาการุณิโก จะได้ มีความกรุณารักใคร่ หญ้า หรือว่าไม้ที่ ผุ แห้งทั้งหลาย ก็หาไม่ได้ พระโยคาวจร ก็ไม่ได้มีความรัก ใคร่ มิได้เอ็นดูกรุณาต่อ กิเลสทั้งหลาย ดุจไฟฉะนั้น ในประการที่สาม เตโช ความร้อนเนี่ยสามารถที่จะ ห้ามความหนาวได้ คือให้ไออุ่นได้ ฉันใด พระโยคาวจร ก็พึงทำให้ร้อน คือกระทำความเพียร ฆ่า กิเลส เหมือนเพลิงห้าม ความเย็นฉะนั้น ในประการที่สี่เตโช ที่มีคำว่าเพลิงนั้น มีแต่จะ พุ่งไปให้ความร้อนให้ความอบอุ่น ต่อ สรรพสิ่งทั้งหลายได้ฉันใด พระโยคาวจร ก็อย่าเพิ่งคิด มัวเมา เบียดเบียนผู้อื่น กระทำดุจเพลิงอันร้อน ที่ทำให้อุ่นฉะนั้น อันในประการที่ห้า แสงเพลิงอันสว่าง กำจัด ซึ่งความ มืด ฉันใด พระโยคาวจร ก็พึงสำแดงญาณ เพื่อ กำจัด อวิชชา คือกองอวิชชา ที่ทำให้ใจมืดมิด ฉะนั้น นี่องค์แห่งเพลิงห้าประการ ในทางพระพุทธศาสนาที่มาเปรียบ กับการนำเอามาฆ่ากิเลสในใจ ของผู้ประพฤติปฏิบัตินั่นเอง อาตมาภาพก็นำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร